สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบกิจการการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือวัดนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ สาม ระบบนะคะ สินค้านะคะที่ช่วยในการ หนึ่ง เพิ่มความพึงพอใจในการเข้ารับบริการของลูกค้านะคะ สอง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของพนักงานนะคะ สาม ช่วยลดต้นทุนการประกอบกิจการของลูกค้าค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ระบบแรกเลยนะคะ เมื่อเวลาเรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวเราต้องซื้อตั๋วก่อนใช่ไหมคะ แทนที่พนักงานจะต้องตะโกนผ่านช่องขายตั๋วนะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ สามารถใช้ตัวสินค้าตัวนี้นะคะ เป็น Windows Intercom แล้วก็พูดกับคนที่มาซื้อตั๋วด้วยน้ำเสียงปกติค่ะ ไม่ต้องตะโกนนะคะ ตัวนี้จะทำให้การสื่อสารชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะในกรณีที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ด้านในนะคะ ตัวไกด์กับลูกทัวร์นะคะ สามารถใช้ระบบทัวร์ไกด์ได้ค่ะ โดยที่ไกด์นะคะ แค่ห้อยตัวนี้ไว้ที่ที่ตัวนะคะ แล้วก็หนีบไมค์นะคะ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงปกตินะคะ ลูกทัวร์แค่ใช้ตัวนี้นะคะ ในการสื่อสารกับไกด์ค่ะ ก็คือฟังด้วยน้ำเสียงปกติแค่จูน channel เดียวกันแค่นั้นค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะคะ จะมีห้องน้ำไว้บริการแต่อยู่ในโซนที่อยู่ด้านนอกนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ทัน เราสามารถติดระบบ Emergency Call แบบนี้ได้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ คนลื่นล้มหรืออุบัติเหตุเนี่ยค่ะ สามารถกดร้องขอความช่วยเหลือได้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกนะคะ จะเห็นผ่านตัวไฟไซเรนนี้พร้อมเสียงค่ะ ก็จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ทันค่ะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มธุรกิจที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือพิพิธภัณฑ์นะคะ สามารถใช้ระบบ Emergency Call ติดไว้ในห้องน้ำได้ สามารถใช้ระบบทัวร์ไกด์นะคะ เอาไว้บริการในจุดท่องเที่ยวได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นั้นจะมีหลาย ๆ กรุ๊ปทัวร์เนี่ยเสียงก็จะไม่ตีกันค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของทางเข้าด้านหน้าสามารถใช้ระบบ Windows Intercom ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดสนใจสินค้าค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ